สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุณิภาคุณธร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาราชบุรีค่ะ
ดิฉันเกิดมาในครอบครัวที่นับถือศาสนาพุทธ และถูกปลูกฝังให้มีใจรักในพระพุทธศาสนา จึงทำให้ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอยู่เสมอ ดิฉันมีความสามารถพิเศษด้านนาฏศิลป์มาตั้งแต่เด็กๆ จึงทำให้ดิฉันได้มีโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ อีกทั้งการแสดงและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมทั้งในและนอกสถานศึกษา ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้ซึมซับคุณค่าของศิลปะไทย ที่สะท้อนเอกลักษณ์และความงดงามของวัฒนธรรมชาติ อีกทั้งยังช่วยพัฒนาความมั่นใจในการแสดงออก และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นทักษะที่มีความสำคัญสำหรับการเติบโตในอนาคตของดิฉัน ขออนุญาตกล่าวถึงทัศนคติทางด้านศิลปะการแสดง และวัฒนธรรมต่อตนเองในอนาคตค่ะ ดิฉันเชื่อว่าศิลปะการแสดงและวัฒนธรรม ช่วยเสริมความมั่นใจและทักษะการแสดงออก พร้อมทั้งทำให้เห็นคุณค่าของความเป็นไทย ดิฉันตั้งใจจะพัฒนาความสามารถด้านนี้ต่อไป และร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้เจริญรุ่งเรืองเป็นมรดกอันล้ำค่าแก่คนรุ่นหลังตลอดไป และสุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ และผู้จัดกิจกรรมวัฒนธรรมวินิต รวมไปถึงโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี ที่ให้โอกาสดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆนี้ขอขอบพระคุณค่ะ